สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาดเอซี่สายไหมครับลูกค้าสิพาคุณลูกค้ามาเบิงมือนี้ครับ ลูกค้าเอา pajero ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คือลูกค้าปูพรมหนังมาจากที่อื่นแล้ว ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ ใช้มาแล้ว สาม ปีครับแล้วมาเปลี่ยนตัวใยดักฝุ่นกับทางร้านนะครับ นี่คือสภาพครับคุณลูกค้าที่ลูกค้าใช้งานมาแล้ว สาม ปีนะครับ ตั้งแต่ออกรถป้ายแดงเลยนะครับ pajero ปี สองพันสิบเก้า ครับคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าติดตั้งพรมหนังไปแล้ว สาม ปีครับ พอมองเห็นไหมครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายดีกว่านะครับ ลูกค้ามาขอเปลี่ยนใยดักฝุ่นกับทางร้าน เพราะว่าใยดักฝุ่นมันเก่านะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนใยดักฝุ่นกับทางร้าน เดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพที่ลูกค้าใช้งานไปแล้ว สาม ปีเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับคือสภาพที่ลูกค้าใช้งานไปแล้ว สาม ปีครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ครับ สาม ปีครับ นี่คือสภาพครับ ฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าจะสั่งซื้อนะครับ คุณลูกค้าอย่าเพียงแต่เห็นรูปภาพ ถ้าไม่ได้สัมผัสไม่ได้จับ หรือว่าไม่เห็นงานตัวจริงนะครับ ผิดหวังกันหลายท่านแล้วนะครับ นี่คือสภาพที่ลูกค้าใช้งานไปแล้ว สาม ปีครับสำหรับพรม ห้าดี นะครับของทางร้านนะครับ พอดีลูกค้าใช้งานไปแล้วตัวไอ้ใยดักฝุ่นนะครับ มันใช้มันเก่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับนะฮะแล้วก็ลูกค้าก็ติดกล้องบันทึกหน้าหลังแบบบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ เห็นนะครับคุณลูกค้านะให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆนี่คือสภาพที่ใช้งานไปแล้ว สาม ปี ขอย้ำ สาม ปีลูกค้า ฉะนั้นถ้าลูกค้าเน้นแบบซื้อครั้งเดียวจบอยากใช้งานนานๆนะครับ แวะมาหาผมครับชัยประสิทธิ์ออโต้ตลาด เอ ซี สายไหมพร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่นะครับ พร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่สำหรับลูกค้าที่ต้องการงานดีมีคุณภาพนะฮะเน้นคุณภาพชิ้นงานนะครับ ไม่ใช่เน้นคุณภาพปากพ่อค้าโม้นะครับนะฮะถ้าไม่ได้เห็นไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสงานตัวจริงนะครับกราบเรียนคุณลูกค้าเลยว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจสั่งซื้อ อย่าเพียงเห็นแต่รูปภาพแล้วตัดสินใจสั่งซื้อเลยนะครับ หลายท่านผิดหวังมาเยอะนะครับ บางท่านนะครับ ซื้อไปแล้วใช้งานได้ปีเดียว ลอกล่อนแตกนะครับ
กล้องผมนะอย่าลืมไลค์กล้องผมด้วยนะ
เสียเงินไป ฟรีๆไม่ได้ใช้งานนะครับ เสียเงินไปฟรีๆไม่ได้ใช้งานครับ ใช้งานได้แป๊บเดียวก็ลอกก็ล่อนแล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเน้นคุณภาพมาหาผมครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหมพร้อมบริการลูกค้า ขอย้ำพรมหนังตัวนี้ลูกค้าใช้ไปแล้ว สาม ปีนะครับ เนี่ยครับลูกค้า นี่คือสภาพนะครับ เนื้อยังแน่นเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเราใช้ซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี ครับคุณลูกค้าเห็นไหมฮะพอกดแล้วมันเป็นบุ๋มลงไปแป๊บเดียวมันคืนรูปนี่คือคุณสมบัติเด่นของซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี ครับคุณลูกค้า นะฮะเห็นไหมครับ นี่คือคุณสมบัติเด่นนะครับปกติลูกค้าใช้เป็นใยตัวนี้ เนี่ยครับลูกค้า อ่าลูกค้าใช้ไปแล้วสามปีครับผมใช้ใยสีนี้มานะครับ แล้วลูกค้ามาขอเปลี่ยนเส้นใยใหม่นะครับเป็นสีดำล้วนนะครับคุณลูกค้า
สวย
เป็นลายกุชชี่ดำเนาะแล้วก็ที่สำคัญครับ
สวย
ลูกค้าติดกล้อง
อย่าลืมกล้องผมนะครับ
นะครับกล้องตัวนี้นะครับลูกค้า
มันอยู่ที่ไหนเอ่ย
ไม่มีจอเล็กกระทัดรัดดีเชื่อมดูในโทรศัพท์และที่สำคัญอะไรนะพี่
มองไม่เห็นเลยนะ อ่า
ตัวนี้บันทึกยังไงนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับคุณลูกค้าตัวนี้บันทึกยี่สิบสี่ชั่วโมงแม้คุณลูกค้าจอดรถไว้ดับเครื่อง
ก็จะมีไฟ
กล้องก็ยังบันทึกให้คุณลูกค้าเหมือนเดิม ถึงแม้ลูกค้าจะจอดรถไว้แล้วดับเครื่องนะฮะก็ยังบันทึกให้คุณลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะครับสามารถดูไฟล์วิดีโอผ่านโทรศัพท์ได้เลยเขาเรียกว่าบันทึกยี่สิบสี่ชั่วโมงกลางคืนมีระบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ เพิ่มความสว่างให้กับคุณลูกค้าที่สำคัญครับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับที่จุดบุหรี่ในรถเลยนะครับไม่ได้ใช้เลยครับคุณลูกค้าสายเสยไม่ต้องห่วงนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะฮะ สายเสยไม่ต้องห่วงเก็บให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญไม่ได้ต่อกับที่จุดบุหรี่ไม่ได้เสียบปลั๊กที่จุดบุหรี่นะครับ ไม่เสียช่องที่ชาร์จแบตโทรศัพท์คุณลูกค้าเลยนะครับ นะฮะกล้องหลังก็อยู่ส่วนนี้ครับ กล้องหลังผมออกมาอยู่ข้างหลังครับคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือกล้องหลังของเรานะครับ ฉะนั้นสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้กล้องบันทึกที่แบบบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มาหาเราครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหม พร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่นะครับผมขอย้ำนะครับสำหรับลูกค้ากำลังมองหากล้องบันทึกรถติดหน้ารถแบบบันทึกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยมาหาผมนะ นะครับมาหาผมถึงแม้จะดับเครื่องอยู่กล้องก็ยังบันทึกเหมือนเดิมครับ นะฮะขอบคุณลูกค้าครับผมที่วางใจใช้บริการนะครับใช้ไปแล้ว สามสี่ ปีใยดักฝุ่นมันเก่านะครับ ใยดักฝุ่นเก่าก็มาเปลี่ยนใยดักฝุ่นใหม่นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงพยายามเชียร์ให้ลูกค้ารับใยดักฝุ่นไปด้วยนะครับแม้กระทั่งพรมหนังที่ใช้ไป สามสี่ ปีครับคุณลูกค้า นี่คือเหตุผลว่าอีกเหตุผลหนึ่งว่าเอาไปเถอะครับใยดักฝุ่นเพราะมันมีประโยชน์ล้นหลามนะฮะ ทั้งทำความสะอาดง่ายทั้งเป็นตัวดักฝุ่นทั้งเป็นตัวป้องกันตัวพรมหนังของเราไปในตัวด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับผม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ pajero สปอร์ตนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ติดตามช่องได้ตามนี้เลยนะครับผมชัยประสิทธิ์ออโต้ตลาด เอ ซี สายไหม ร้านอยู่หลังตลาดติดกับเคอรี่ YouTube Channel ชัยประสิทธิ์ออโต้นะครับ ตามนี้เลยนะครับคุณลูกค้าขอบคุณครับ